ครับทุกคนก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมอยู่ผม HojuneXD ได้อยู่เกม Genshin Impact นะครับก็กิจกรรมใหม่เพิ่งเข้ามาตอนกลางคืนก็อัดคลิปเอ่อมันฝรั่งคุงเสร็จก็มาเล่นเกมไม่ต่อเลยนะ พอดีอะไรเหรอ ยังมีพวกเก็บขยะบนหลังคาด้วย อ๋อ ไพมอนโมเข้าโซนที่น่าสุดไปเลยนะ อือหือ วาร์ปทุกคนวาร์ป โอ้ยมันคือเครื่องอะไรอ่ะ เดี๋ยวพี่ อ่าฮะ ร้านโบราณ เราก็รวยนะมีหลายร้านโบราณเหมือนกัน อ่าฮะ พวกเรามาช่วยน่ะ อือฮึ โฮจุนน่ะ ไม่ต่ำกว่าครั้งหนึ่งอะนะ ผ่านเล็กน้อยเหรอ ไม่ไม่ไม่น้อยละ อือฮึ อ่าฮะ ชื่อจะยาวเกินไปไหมเนี่ย อือฮึ รสนิยมในการตั้งชื่อไพมอนก็ไม่ดีไปกว่ากันหรอกนะ อือฮึ เราช่วยทำอะไรสักอย่างวัตถุดิบมาใส่เหรอ โอ้ กิจกรรมแค่หาหาวัตถุดิบมาใส่ช่วยจัดการเองไม่ต้องห่วง หาวัตถุดิบมาใส่อย่างงี้วะ โอ้เครื่องสวมใส่ ไปตามแมปก็หาวัตถุดิบมาใส่อย่างงี้เหรอ สวมใส่ รวมแร่ในโลกกว้างสามอันโอเค ว้าวก่อนทุกคนว้าวก่อนมีจุดฟาร์มแร่อยู่นี้ทุกคนผมจำได้ผม mark ไว้อยู่มันแร่เยอะมากตรงเนี้ยผมก็เปลี่ยนทีมมันยูได้แป๊บนึง ไป เปลี่ยนไอเทมคืนโมนาด้วย เปลี่ยนของซูโครสกลับมา Let's go แร่สามชิ้นนะทุกคนบอกเลยชิล เรียบร้อยแล้วปะโอเค รวบรวมดอกไม้เหรอ ดอกไม้อ่ะ
早く。
นี่ได้ปะนี่ผลไม้ได้ปะ ไม่ใช่นี้ เออ มิ้นท์ ได้ไหม ได้ โอเค สอง เออที่เก็บมิ้นท์ไปหนึ่งอันอะเสียดายนะ
早く。
อู้ ไม่ได้มานานมากเลยมอนสแต็ก ดูแต่อินาซึมะ เพื่อให้เมืองไม้เข้ามาสิทุกคนผมอยาก
視界が開けたわね。
ได้ตัวละครเทพไม้เขาบอกว่าเป็นตัวละคร น่าจะเป็นโมเดลเดียวกับโมบิอัสในฮอนไกป่ะไม่แน่ใจนะ แต่ถ้าเกิดเป็นโมบิอัสผมก็คงจะเปิดหา เพราะว่าในเกมฮอนไกผมสุ่มไม่ได้นานนะก็อยากได้เกมนี้เพราะผมชอบมากตัวละครโมบิอัส เพราะว่าเทพในเมืองเนี่ยน่าจะเป็น โมเดลน่าจะมาจากค่ายรุ่นพี่อ่ะเหมือนกันแหละ รวมผลไม้ในโลกกว้างหกคน โอ้เย่อีกแล้ววันนี้ เอาเจ้านี่ไงผลไม้ผมกลับไปข้างบนนะแต่ว่า อันนั้นมันเป็นผลไม้ปะไอ้ลูกที่มันที่อัพโรซาเลียไม่แน่ใจเหมือนกันตรงนี้มีหกอัน
それ。
กิจกรรมก็ไม่แน่นะเหมือนแบบเอามาสำรวจโลกกว้างอะไรอย่างเงี้ยเออเจ๋งนะ
よっ。
ส่งมอบวัตถุดิบโอเคทุกคนได้เวลาวาร์ป ฮู้ฮู้ โอ้ครบหมดแล้วชิเบล่า ของหาค่อนข้างง่าย มาแล้วครับพี่ อยู่ในเครื่องรวมหมดแล้วล่ะ เครื่องยักษ์นี่เหรอ อ๋อ มีผมว่าหลายวัน สปอร์ตจังเลยนะ เฮ้ย ไพมอนเอ้ยหนู เสร็จแล้วกิจกรรม โอ้ สร้างตามเนื้อเรื่อง ผมมีสามวันป่ะ เฮ้ยนี่เจ๋งนี่เจ๋ง สามวันสามคลิป ตึงๆ ก็งั้นก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอ จบเพียงนี้กันนะครับทุกคน ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ติดตามชมนะครับทุกคน ก็บ๊ายบายครับผม
目には目を。